เจริญธรรมสวัสดีแด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง ปฏิบัติธรรมท่ามกลางกระแสโลก ในปัจจุบันกระแสสื่อสังคม บนโลกยุคโซเชียลที่ทันสมัย เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ที่เหมือนจะแสดงให้เห็นถึงจุดสูงสุดของอารยธรรมในยุคนี้ เมื่อการมองเห็นสังสารวัฏนั้น มันทำให้น่าหวาดหวั่นใจ เพราะเมื่อใดที่อารยธรรมของหมู่ชนทั้งหลาย เข้าสู่ยุคเจริญรุ่งเรือง อย่างถึงขีดสุดแล้วเมื่อใด วัฏจักรอันเป็นวังวนที่หมุนเวียนเปลี่ยนผัน ก็จะกลับเข้าสู่ยุคแห่งการล่มสลาย กลับไปสู่จุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง วนอยู่เช่นนี้ เชกเช่นสังสารวัฏของคนเราที่เกิดแล้วตาย ตายแล้วก็เกิด หมุนวนเป็นวัฏจักรเรื่อยไป สื่อสังคมหลายๆช่องทาง บางครั้งก็ให้ประโยชน์ บางครั้งก็ให้ความรู้ บางครั้งก็ให้ความฉงนสงสัย บางครั้งก็ให้ความบันเทิง บางครั้งก็ผิดศีลธรรม บางครั้งก็อวดอัตตาตัวตน บางครั้งก็ยั่วยุกิเลสตัณหา บางครั้งก็ทำให้คนลุ่มหลง บางครั้งก็ไร้สาระแก่นสาร ทุกสิ่งทุกอย่างที่อวดสู่สายตาของสาธารณชน ทั้งเด็กผู้ใหญ่และเยาวชน บางครั้งมันก็ไม่เหมาะสม สอนเล่นการพนัน สอนทำระเบิด สาธิตการทำสิ่งที่ไม่ดี คลิปอนาจารเรื่องเพศ คลิปยั่วยุปลุกอารมณ์ คลิปเปลื้องผ้าแลกเงิน คลิปตลกตลกไร้สาระ ความรู้ที่ไม่ใช่เรื่องจริง สาระบนความเชื่อที่ผิด สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ บางครั้งมองมองไปแล้ว มันก็เป็นเหมือนเรื่องของกิเลสตัณหาล้วนๆ เป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเราต้องยึดติดอยู่กับชาติภพ ยึดติดกับความลุ่มหลงมัวเมา ในความเพลิดเพลินและความสนุกสนานทั้งหลาย อันจะหาแก่นสารสาระอะไรในชีวิตนี้ไม่ได้ เพราะสุดท้ายแล้ว เราท่านทั้งหลายก็ต้องวนกลับมาสู่วัฏจักรเดิมๆแบบนี้อีกเช่นเดิม ทำไมในวันนี้ ในภพชาตินี้ ที่เราท่านทั้งหลาย ได้เรียนรู้ธรรมะอันประเสริฐ และมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เหตุใดจึงไม่รีบเร่งที่จะขวนขวายสั่งสมบุญกุศล เร่งสร้างความเพียรภาวนา ในวันที่เราทุกคนยังพอมีเวลา และยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของตนเองเล่า ท่านจะปล่อยเวลาของชีวิต ในแต่ละทุกเสี้ยววินาทีไปอย่างเสียเปล่าไร้ประโยชน์ ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เช่นนั้นหรือ มันจะกลายเป็นว่า เราท่านเกิดมาแบบไม่รู้ค่าของชีวิต และไม่กลัวภัยอันจะเกิดขึ้นกับตนเองในอนาคตการเบื้องหน้านั้น บุญบารมีไม่ใช่ว่าจะมั่นคง บุญกุศลใช่ว่าจะได้ทุกภพชาติ การปฏิบัติธรรมของเรา นอกจากการกู้คืนความศรัทธา ในจิตใจคนให้กลับเข้าสู่ความสงบ จากหัวใจดวงเล็กๆที่คิดดีและการปฏิบัติด้วยความเพียรอันมุ่งมั่นไปด้วยใจที่ศรัทธา ต้านทานแรงลม สวนกระแสกับทางของโลก อันเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และปรารถนาแต่กิเลสของคน โลกภายนอกนั้นมีชีวิตที่สับสนวุ่นวาย ปัญหาร้อยแปดพันเก้า เราร้อนจนจิตไม่เคยได้หยุดพักอย่างสงบ ในโลกแห่งธรรมนั้น ถึงแม้โลกภายนอกจะวุ่นวาย แต่โลกภายในจิตที่สงบนั้น จะมีความเบาสบายไม่ทุกข์ร้อน สงบร่มเย็นและมีพลัง พลังของจิตนั้นสำคัญยิ่ง เพราะมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ เป็นจุดกำเนิดของฌานหรืออภิญญาทั้งหลาย เป็นจุดกำเนิดของญาณทัศนะหรือการรู้แจ้งตื่นรู้ เป็นจุดกำเนิดของพลังบารมี ในการที่จะอุทิศเพื่อมวลหมู่สัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ในภพนั้นได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ล้วนเกิดขึ้นมาได้จากการปฏิบัติ อย่างถูกต้องและชอบด้วยธรรม อันเป็นสัมมาทิฏฐิความรู้ชอบ จากการจุดประกายครั้งแรก ในวันที่ชีวิตต้องเผชิญกับทุกข์อย่างแสนสาหัส และหัวใจที่ยึดมั่นกับโลกสมมุตินี้เอาไว้อย่างมากมาย จากวันที่หัวใจได้น้อมนำเอาพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่ง ปาฏิหาริย์แห่งธรรมก็สำแดงให้เห็นถึงความจริงทั้งหลาย ความจริงทุกประการจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่มีสิ่งไหนที่คลาดเคลื่อนไปจากการพิสูจน์แล้วด้วยตนเอง แต่โลกธาตุและจักรวาลนี้ ก็ยังมีความลับอยู่มากมาย ที่พระพุทธองค์ท่านไม่ทรงกล่าวถึง เพราะไม่ใช่หนทางแห่งการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ ด้วยเหตุและผลทั้งหลายนี้ เราจึงดำรงไว้ซึ่งศรัทธาอันตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวคลอนแคลน เพราะจิตที่หวั่นไหวยอมถอยให้กับกำลังของกิเลสตัณหา ความทะยานอยาก มักจะนำพาชีวิตให้ต้องพบกับความหม่นไหม้อย่างร้ายกาจ เมื่อบุคคลใดผู้มีขันติความอดทน ความเพียรว่ายน้ำจนใกล้ถึงฝั่ง แห่งพระนิพพานอันเป็นบรมสุขนั้นแล้ว ย่อมไม่ยอมถอยร่น ลดละ หรือหยุดซึ่งความเพียรเหล่านั้น ไม่ยอมที่จะละทิ้งเพียงเพราะความเหนื่อยล้าแต่ประการใด กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่าสีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย